นะครับผมมี นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
ห้าพัสดุนะคะ อ่ะเดี๋ยวแกะของคุณลูกค้ากล่องนี้เลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวส่งจากกรุงเทพนะครับผม เอา
แกะให้ดูหน่อยค่ะ
อันนี้เขาแปะชื่อลายมานะ
อือฮึ
อันนี้เป็นลายสิง
อือฮึ
ติกอ
อือฮึ
โอเค อันนี้น่าจะ
เปิดเลยค่ะทั้งสอง แป๊บหนึ่งลูก
ฮะ
เช็ค เช็คผ้าไหมอยู่แป๊บหนึ่ง
สวยมาก สมประปูม ไหม
บอกเดินไปบอกพี่บีด้วยพี่แนนแม่เช็คผ้าอยู่ลูก
นี่นะฮะ นี่ไงสิงติกอนะฮะ
อืมลายสิง
ดูนี่
ลายสิงอะไรนะคะเฮีย
สิงติกอ
เฮีย เฮีย เฮียหัน หันผิดด้านไหม
ถูกแล้วค่ะ
เหรอ ผิด
แต่ว่าสีอยู่นี่ค่ะ
<laughs> นี่อันนี้ เออ ลายสดก็จะอยู่นี่นะคะ อ่ะ ลายสิงต่อไปอีกลายหนึ่งอะค่ะ เป็นสมปักปูมนะผืนนี้ เป็นผ้าปูมนะคะ เป็นผ้าปูม มา
อันนี้เป็น ลายร้อยดาวห้าตะกอนะฮะ
อือฮึ
ร้อยดาวห้าตะกอ นี่เลย ถูกเปล่า นี่
อือฮึ
อันในหัว
ร้อยดาว เป็นผ้าโบราณเป็นผ้าปูมเนาะ
กลับหัวไหม กลับหัวเปล่า
เป็นผ้าปูมอีกเช่นกันนะคะ งานห้าตะกอ โอเค เรียบร้อย มา อีกถุงหนึ่งเป็นถุงที่สองถุง สองถุงติดกันนะคะ มา นั่นแหละ
ปึ๊บ อันนี้เป็นอะไร
พี่แนนพับสองผืนนี้ให้แม่เลยลูก แม่เช็คแล้ว พับเลยจะได้เคลียร์ แม่จะเรารีบกันไง เราต้องใช้เวลา
นี่นี่นี่เดี๋ยว
เออเออเอาใส่ไปในนั้นด้วย
อันนั้น อันนั้นลายนี้นะ
แนแนนมันรู้อยู่ว่าอันไหนสิงอันไหนอะไร
อ่าส่วนอันนี้ โอเค อันนี้นะฮะ สีม่วง
อืม
โอเคปะ
อืมฮึ
อืม อันนี้เป็นขาวม้า
อ่ะไม่ต้องคลี่ไม่ต้องคลี่ ยกแค่เป็นผืน โอเค จ้ะ
ต้องคลี่ก่อน นิดนึง นี่
อืม โอเควางได้เลย
สี สีพื้นมีน่าจะสอง อันนี้เป็นชุดหรือเปล่า
อืม
โอ้สำหรับแม่ๆที่แบบว่า ไซส์ใหญ่นะฮะ
อันนี้ไม่ใช่ เอาออกเลย เอาออก อืม เอาวางไว้ตรงนั้น อันนั้นไม่ใช่ ดูก็รู้เอาออก อันนี้ก็ไม่ใช่ เอาออกไปไปตรงนู้น แล้วติดเศษอะไรใบมุ้งใบไม้มาด้วย เออ
ติดดูอะ
เออ
งั้นก็ ไม่งั้นก็น่าจะถุงเดียวไหมล่ะ
อันนี้ได้ อืม อันนี้ได้ วางตรงนี้ อืม ขอจับ อ่ะ อันนี้ได้ อ่ะ วางตรงนี้
ได้แล้วลายสวยไปนะ
อืมอืม
มีแต่ขอบผ้าไหมติด อันนี้
โอเค เสื้อผู้ชายใช่ไหม
อืม
โอเค อ่ะ โอเค งั้นวันเราปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับท่านไหนที่จะส่งผ้ามาขายนะคะ
ได้ครับผม
ติดต่อเราได้ที่เพจของเรานะคะ มนตรามหารานี รับซื้อเฉพาะผ้าไหมแท้นะคะ ผ้าทอมือเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมนเช็คแล้วตีราคาให้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ